เราจะมาทำการผสมเนื้อโดยลูกนะคะ แม่เป็นคนใส่เครื่องปรุง สเต็กเนื้อบดถ้วยใหญ่ แม่ว่าหนูยืนมันจะได้คั้นได้นั่งมันจะปวดแขนเนี่ย ทำไปด้วยทิ้งขยะไปด้วย ขยะรอหนูทิ้งอีกแล้ว
อืม รอแม่งทุกวัน
รอทุกวันอย่าลืมในห้องน้ำนะคะ
โอ้ย
ห้องน้ำนะคุณนายลืม ยังไม่มีรสอะไรจะไปดมทำไม
อะไรอะ
เกลือ พริกไทย อันนี้กระเทียมป่น อะไรจะมาแซ่บเท่ารสดีบ้านเราไม่มีแล้ว น้ำตาล ตัดรสชาตินิดหน่อย ใส่นมอีกนมไม่พอ ใส่ไข่ พรุ่งนี้ไข่ใหม่มา เนาะขยะทางนี้ก็เต็มกว่าทางนี้แล้ววันนี้
เอาไว้ก่อน
เหนื่อย ลุกขึ้นคลุกให้เข้ากันให้หมด หาปาปริก้าก่อน ปาปริก้า ใช่หมดแล้วเลยไม่ได้ซื้อมาแล้วมั้ง ปาปริก้าหมดไม่ได้ใส่งานนี้ ไม่ได้ใส่ปาปริก้านะรอบนี้ไม่มี ลืมดูไม่ซื้อมา ใส่เก็บขนมปังด้วย
เจ็ดแล้วไง
ขนมปังบ้านนี้ โอเค แม่จับหมอค่ะ หนวดบไดพี่น้องแขน มันซ้ำ นวดให้เข้ากันเลย ให้มันเนียนข้างล่างยังติดอยู่เลยแป้ง ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันให้ได้
โอ้ยไม่
กวาดไปสิมาส่วนเป็น เอาข้างล่างขึ้นข้างบน เดี๋ยวสักพักก็ได้แล้วถ้ามันไม่ติดมือก็ถือว่าได้ สเต็กเนื้อบด คุณชาย ไปอีกยังไม่เหนียว
ปวดหลัง
บอกแล้วถ้านั่งทำยิ่งปวด จะได้แล้วอีกนิดเดียว ตอนนี้ก็ปั้นเป็นก้อนๆมาแต่ไม่เอาถุงพีฉีก โอ้ยเลยสิต่ำมาหอดแมวทีละโต๊ะที มึงทำทีเดียวโต๊ะพังพอแล้วทีนี้ปั้นมาทีละ เอามาให้มันพอดีแผ่นหนึ่ง ใส่ไงก็นั่นแน่ โอ้ยไงโพดกะว่าคาบหนึ่ง ใส่มา สะบัดลงมาประมาณนี้แหละใส่มา โอ้ยถุงเนาะ ขี้กากเนาะ คนกินนั่งเล่นไพ่ คนไม่กินทำ ใหญ่ในนิดนึงก็ได้ เดี๋ยวนางจะไม่อิ่ม ประมาณนั้นแหละ
มันเป็นขี้หมา
โอ้ยอาหารป้าป้าได้เนี่ยสิมาว่าขี่ม้าจังไดเดี๋ยวนี้ โอ้ยผิดถุงเดี๋ยวก่อน ผิดไส้ มันมีสองอันอยู่ด้วยกันแล้วลืม นะ ใส่ละ เดี๋ยวค่อยนั่งบี้มันไปนะ อาหารที่นางกินได้ไม่มีเบื่อ10 ปีก็10 ปีเนี่ย กินได้ทุกอาทิตย์ ถ้าเป็นคนไทยก็จะเป็น ข้าวกะเพราไก่แหละ มันพอดีบ่ละมันหน่อยบ่นั่น
ก็นะ
ไม่ใส่หมดเพราะเดี๋ยวแม่จะทำโคลดามาให้ป๊าด้วย เอามาอีกแผ่นเดียวพอ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องผสมเลย ใส่เข่าแม่ถือมาเมื่อกี้ ผสมกับข้าวลงไปคนให้เข้ากัน เพิ่มเครื่องเข้าไปอีกนิดนึง โคลดามา ใส่ พริกนิดนึง แค่นั้นนางก็เผ็ดแล้วนะ ให้ข้าวมันติดกัน โอเคพักไว้นั่นแหละถอดรูดออกจากถุงให้หมด อันนี้จะทำเป็นคนด้ามาเดี๋ยวแม่ต้องลวกผักกาดก่อน เอาถุงทิ้งเลย มานั่งบี้มาเนี่ย
อุ้ยถุงขาด <laughs> ถุงมือขาด
เอาออกไปเลยไปทิ้งเลย ซอสมะเขือเทศแม่วางไว้ข้างๆนี้นะเพราะว่าไม่มีที่เก็บแล้วข้างบนเต็มไปหมด พอแล้วทิ้งในถุง
ถุง ใส่ถุงมันขึ้นแขน
ไปไปล้าง เนี่ยก็จะ บี้ให้เพิ่นมาเนี่ย เพราะมันอยู่ในถุงแล้วมันจะทำง่ายไงไม่เลอะแล้ว นี่เราก็จะทำให้มันเป็นกลมๆแบบนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ยับ วางให้อยู่ตรงกลางถุงนะจ๊ะ แล้วก็ใช้มือกดลงไปค่ะ มันก็จะเป็นสเต็กเนื้อบด เราไปใส่ช่องฟรีซไว้ ปันนี้ก็เอามาทอดกับเนย ในกระทะนะคะ ทำอะไรจ๊ะ เนี่ย ได้แล้วแผ่นหนึ่ง ก็จะประมาณนี้จ้ะ
สั่นแล้วนะ หาอะไรกินกัน
ลูกชิ้นฟ้ามึงไง
จะอ้วกแล้วซื้อมาอีก
พอบอกว่ามึงชอบนางก็ซื้ออีก บอกแล้วว่าถ้าอย่าบอกว่าชอบนะ
ใครบอกแม่บอกหนูกินแล้วมันหมดนี่ไง
เขาถามว่าลูกเธอชอบไหมชอบ แหมนางก็เดินไปหยิบเลยค่ะ ชิ้นแรก
จ้ะ ขโมยฮอทดอกกินได้ไหม หนูกินได้ไหมเลย
ได้ ทอดสิ ตั้งกระทะทอดดิ หั่นเล็กๆสิลูกมันถึงจะอร่อย หั่นเล็กๆทอดเอา
ทำไปทอดเลย
ถ้าไม่ทอดก็เวฟมันไม่อร่อย ทอดมันอร่อยกว่า เอากระทะหางแม่มา กระทะไงแม่น่ะ
หางแดง
กระทะอันเล็กแม่น่ะ ไม่ใช่ที่ทอดยังอัน ห่อนไว้แล้วมันกรอบดีกว่ากระทะฝรั่ง
อันไหน
อันสุดท้ายดิ เปิดเลข5เลย นี่ เอาน้ำมันใส่
หมุนคือเปิดได้
หั่นแล้วบอก บังมันแน่ แค่สี่อันกรอบ กินไปก่อน เดี๋ยวแม่เทกับข้าวให้กินที่หลัง แม่เฮ็ดอันนี้ของป้าป้าให้แล้วกัน ของป้าป้ายังอีกเมนูหนึ่ง แค่นี้นางก็ปลื้มแล้วนางมีสเต็ก วันนี้เราใจดีนี่ทำแผ่นหนาให้นะนี่ ปกติแม่ทำจะแผ่นน้อยกว่านี้เลย 4แผ่นเนาะ ระวังมีดบาดมือนะ โอ้ จับคือๆทันที แม่ว่าจะทำน้ำจิ้มลูกชิ้นไว้ให้เดี๋ยวนะ เวลากินจะได้อร่อย ยังไม่มีเวลาเลย กินกับน้ำจิ้มไก่ไปก่อน
หันไปหาแม่ หันมาหยัง
มาเบิ่งข่อย มาเบิ่งสันนี่สิเว้าให้ฟัง บ่ต้องเบิ่งอันข่อยเฮ็ดดอกมันบ่มีหม้องวางกล้อง พากันย่างอ้อมโลกมานี่ โครงการมื้อนี้จะเฮ็ด อันที่แรกซื้อหมูมา จะทำ เกี๊ยวน้ำ กินกับลูกแต่ว่าก็เลยมาเฮ็ดของพ่อก่อน นางก็เลยหิวก่อนนางก็เลยไปกินตัวนั้นก่อนเดี๋ยวค่อยเฮ็ดให้นางสดแม่ก็สิสดคือกัน เฮ็ดไปย่างๆไปบ่ายๆค่อยกินก็ได้ มันจะบ่าย 2นึงเรื่องเรียนมาแล้วไปหายางเลาะซื้อของอยู่ นี่ไงลูก4 บาทนั่นเนี่ย เอาไหมเนี่ย กระป๋องให้บีบีเอาไปขาย รายได้พิเศษของเธอ ทำขนมให้หนูไปขายดีไหมเนี่ยกำไรให้หนูเอา
ขายไหน
ขายบ้านยายนัน
มันร้อนไหมนี่แม่
มันก็ร้อนสิลูก เปิดถูกอยู่ใจเย็นสิ
สั่นแล้ว
ห่วย ป่านนั้นสิพากูไปเบิร์นไปเดินหา6 โลมากินแล้วนะ วันนี้พากันเบิร์นเบิร์นแล้วมันก็มากินนี่คือเก่าแล้วพี่น้อง ลูกชิ้นนั้นจะอบ <laughs> อุ่นไหม
เดี๋ยวก็ทอดกัน
เอาลงไปเลยลูกไม่ต้องรอน้ำมันร้อนไม่งั้นมันจะกระเด็นฮอทดอกเอาวางไว้เลย พอน้ำมันร้อนมาก็พอดี วางในกระทะเลย เดี๋ยวแม่ก็จะลวกผักกาดมาห่อ แล้วเอาเข้าอบให้ป้าอันนี้ อ่ะเดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูที่สองให้เบิ่งต่อนะคะ